กับนโยบายของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้เป็นสำคัญ จึงได้จัดพิธีระดมปล่อยแถวประชาสัมพันธ์อำนวย
พวกท่านเป็นกำลังหลัก และกำลังประสานการปฏิบัติกับภาคีภาคส่วนต่างๆ ช่วงนี้รัฐบาลเรา อยู่ในสภาวะ ซึ่งต้องคืนความสุขให้คนในชาติ คณะบริหารรัฐบาลและคสช.กำลังนำพาประเทศในการปฏิรูป สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเพื่อได้เงินตรา มาขับเคลื่อนประเทศไทย ได้จากภาคการท่องเที่ยวและบริการ เราต้องภูมิใจ ที่จะเป็นเครื่องมือหนึ่ง เป็น เค พี ไอ หนึ่ง เป็นตัวชี้วัดหนึ่ง เป็นปัจจัยเร่งและปัจจัยกระตุ้น ในการที่ทำให้การท่องเที่ยว สมบูรณ์แบบ หลักคิดหลักนิยม ในการท่องเที่ยวของ อารยประเทศ จะไปเที่ยวที่ใด นอกจากจะมีพื้นที่ที่สวยงามแล้วสิ่งแรก ต้องมีความปลอดภัยที่ ตำรวจ ที่ดีในทุกมิติในการป้องกันเหตุ และทำหน้าที่อีกอันหนึ่งคือ Service Mind ในการที่มีใจบริการนักท่องเที่ยว ตรเรา ประเมินผลวันที่เจ็ดจะไม่มีเหตุการณ์เกิดกับนักท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้ชีวิตมีความสุข ในพื้นแผ่นดินไทยโดยเฉพาะในส่วนที่เราดูแลอย่างเต็มที่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวทราบนะครับ ถึงท่าเรือหว่าวหลีนะครับ นอกจากนั้นนะครับอีก สิบเจ็ด ท่าที่เหลือเนี่ยเป็น สิบเจ็ด ท่าที่อยู่ใน พื้นที่เกี่ยวข้องนะครับ ขณะนี้นะครับตำรวจท่องเที่ยวทุกนายก็จะไปที่ตามช่องตามท่าเรือต่างๆ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปลงเรือร่วมกันนะครับเพื่อจะไปตรวจตา ตามท่า
พื้นที่กี่ตาราง กิโลครับเนี่ย ลงลงได้นะครับมีมีลำหลังอีก
ปอลงว่ะ พี่หนึ่งพี่หนึ่งปอลงนะ
พี่หนึ่งลงเลย
ตามหลังไป